สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ไทยติดหล่มโลกเปลี่ยน นักรบด้อมส้มขยับแข้งขยับขา วอร์มเครื่องเตรียมลงถนนกันได้เลยหากมองว่ามันคือแนวรบนิติสงครามตามนิยามของฝ่ายเสกองทัพก้าวไกลตามจังหวะเร่งคดีปรากฏการณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญร่อนศาลไล่จี้อัยการสูงสุดทวงถามการพิจารณาคำสั่งรับฟ้องหรือไม่ฟ้อง จากกรณีที่ทนายความของนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพุทธอิสระแกนนำตัวจี๊ดทีมสลิ่มม็อบกปปส. ยื่นขอให้อัยการสูงสุดร้องศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลที่ชูนโยบายหาเสียง หรือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เข้าข่ายเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ โดยกำหนดให้อัยการสูงสุดต้องแจ้งให้ศาลรัฐธรรมนูญทราบภายใน 15 วัน อัตราโทษหนักถึงขั้นยุบพรรคตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต ตามจังหวะสถานการณ์คาบเกี่ยวกันพอดีที่กระบวนการตามไทม์ไลน์ในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เดินหน้าใกล้เปิดสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้ทำการเลือกประธานสภาและรองประธานสภา ต่อเนื่องถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีพิธาเจอปักชนะกลางหลังไปอีกหนึ่งดอกแบบกลางหลังทะลุหน้าอกเลยกับสภาพคดีหุ้นสื่อเศษซากไอทีวียังคาราคาซังนัวเนียกับปมขายที่ดินมรดกที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ถูกแก๊งโรยตะปูเรือใบขุดมาแฉดักรอซ้ำแต่ทำไปทำมาคดีล้มล้างการปกครองจอเบียดแรงแซงโค้งชัดชัดสัญญาณธงสกัดกองทัพก้าวไกลเบรกเกมเด็กรุกคืบล่วงล้ำแดนอันตราย เบื้องต้นเป็นอันฟาวกระแสซุบซิบวงในได้ข่าวไม่ได้กรองอ้างว่า สัญญาณไฟเขียวผ่านตลอดปล่อยเด็กแว้นผ่านด่านความมั่นคงสรุปก็แค่ข่าวลือจากพวกที่เข้าไม่ถึงชั้นพิเศษตามมโนของพวกจ้องโหนแห่ขบวนรถไฟรัฐบาลแห่งความฝัน เลือกตั้งใหญ่ผ่านมาใกล้50วันน่าจะตื่นมาเผชิญโลกแห่งความเป็นจริงกันได้แล้วแนวโน้มขบวนแห่เสรีประชาธิปไตยน่าจะไปต่อได้ลำบากเต็มกลืน และมันก็เป็นอะไรที่ต้องยอมรับสภาพประชาธิปไตยแบบไทยๆการจัดตั้งรัฐบาลใหม่กว่าจะได้ตัวนายกรัฐมนตรี โดยเงื่อนไขเกมอำนาจซับซ้อนคงต้องบี้กันอีกหลายตลบไม่จบที่รอบเดียวแน่ และมันหนีไม่พ้นกระเทือนไปถึงภาวะเศรษฐกิจที่ลูกผีลูกคนตามสัญญาณตลาดหุ้นที่ดิ่งนรกหลุด 1,500 จุด ทุนใหญ่ภาคอุตสาหกรรมหอการค้าส่งเสียงเตือนรายวันกลัวการเมืองฉุดเศรษฐกิจโงหัวไม่ขึ้น แววแวววงเจ้าสัวใหญ่เตรียมร่มชูชีพรัดเข็มขัดนิรภัยกันหมดแล้ว มองทะลุสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในม่านหมอกเกมอำนาจต่อให้มือโปรที่ติดชาร์ตแถวหน้าของเอเชียโปรไฟล์มือบริหารเศรษฐกิจระดับที่ทั่วโลกรู้จักอย่างนายทักษิณชินวัตรหรือนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ยังคิดหนักจะประคองเครื่องบินไม่ให้โหม่งกระแทกพื้นได้อย่างไร10ทักษิณกับ10สมคิดกับตันชั่วโมงบินสูงยังไม่แน่จะเอาอยู่หรือไม่นับประสาอะไรกับนักบินฝึกหัดที่จะพาชั้นขึ้นประคองเครื่องโบอิ้งฝ่ามรสุมพายุตามเทรนด์อำนาจการเมืองเศรษฐกิจโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แนวโน้มการเป็นฝ่ายของขั้วอนุรักษ์นิยมโลกหลังม่านเหล็กอย่างรัสเซียที่ผนึกกำลังกับจีนแผ่นดินใหญ่เบียดขึ้นมาฟอร์มข่มขั้วเสรีประชาธิปไตยนำโดยสหรัฐอเมริกาและยุโรปตะวันตก กระแสเอ็นเอียงไปทางฝั่งเผด็จการที่อยู่บนพื้นฐานการแชร์ผลประโยชน์จริงใจคบง่ายกว่าพวกประชาธิปไตยจอมปลอม ฉาบผลประโยชน์บังหน้าโดนจับได้ไล่ทันปั่นโลกสวยหลอกกินชาวบ้านไม่ได้อีกแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ